BMA Online InterClinic มาแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สำนักงานการต่างประเทศมีบทเรียนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมาให้ชมอีกแล้วครับ เป็นเรื่องอะไรนั้น มาเชิญชมกันได้เลยครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งจำเป็นเวลามีชาวต่างชาติมาติดต่อณสำนักงานเขต ดังนั้น วันนี้สำนักงานการต่างประเทศจึงขอเสนอบทเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่น่าสนใจด้านงานทะเบียน แต่จะมีคำศัพท์คำไหนบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ คำแรกนะครับ ขอเสนอคำว่าบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
Identification card.
อีกครั้งนะครับ identification card โดยเรามีตัวอย่างสำนวนที่ใช้กับคำศัพท์นี้ เช่น หากต้องการให้ชาวต่างชาติกรอกข้อมูลให้สมบูรณ์ในแบบฟอร์มขอมีบัตรประจำตัวประชาชน ให้ใช้สำนวนนี้ครับ
Please complete this form to apply for identification card, sir. Please complete this form to apply for identification card, sir.
คำต่อมานะครับ คือคำว่าทะเบียนบ้าน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
House registration book.
ซ้ำอีกครั้งนะครับ House Registration Book ส่วนสำนวนตัวอย่างของคำนี้เช่น ถ้าเราต้องการให้ชาวต่างชาติไปถ่ายเอกสารณจุดบริการ ให้ใช้สำนวนนี้ครับ
Please make a copy of house registration book on the particular page of your name at the copy service right there, sir. Please make a copy of house registration book on the particular page of your name at the copy service right there, sir.
คำศัพท์คำต่อไปนะครับ คือทะเบียนสมรส ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Marriage certificate.
อีกครั้งครับ Marriage Certificate โดยสำหรับคำนี้เรามีตัวอย่างสำนวนเช่น ถ้าเราต้องการบอกว่าสามารถจดทะเบียนสมรสได้ที่โต๊ะหมายเลข 9 ให้ใช้สำนวนนี้ครับ
The application for marriage certificate is available at counter number 9, sir. The application for marriage certificate is available at counter number 9, sir.
คำศัพท์ต่อมาครับคำว่า สูติบัตร ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
Birth certificate.
ซ้ำอีกครั้งครับ Birth Certificate สำนวนตัวอย่างสำหรับคำศัพท์นี้เช่น ถ้าต้องการพ่อแม่ของเด็กติดต่อเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะหมายเลข 2 เพื่อทำการจดสูติบัตรให้กับเด็ก ให้ใช้สำนวนนี้ครับ
Please contact the officer at counter number 2 for applying for the birth certificate, sir. Please contact the officer at counter number 2 for applying for birth certificate, sir.
คำศัพท์คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ คือคำว่า มรณบัตร ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
Death certificate.
อีกครั้งครับ Death Certificate สำนวนตัวอย่างสำหรับคำศัพท์คำสุดท้ายนี้ เช่น ถ้าต้องการสอบถามเอกสารประกอบการขอใบมรณบัตรจากญาติของผู้เสียชีวิต ให้ใช้สำนวนนี้ครับ
Please show me all documents and evidence to apply for death certificate, sir. Please show me all documents and evidence to apply for death certificate, sir.
สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยหรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ หรือต้องการติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของสำนักงานการต่างประเทศ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของสำนักงานการต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Official Account YouTube อีเมล หรือเว็บไซต์ของสำนักงานการต่างประเทศ ผ่านเครื่องมือสื่อสารของท่านได้ทุกรูปแบบครับ ก่อนจะจากกันวันนี้เรามีสุภาษิตภาษาอังกฤษมาฝากครับ
Be not afraid of growing slowly, be afraid only of standing still.
ซ้ำอีกครั้งช้าๆนะครับ Be not afraid of growing slowly. Be afraid only of standing still แปลว่า อย่าห่วงเลยถ้าต้องไปอย่างช้าๆ ที่น่ากลัวมากกว่าก็คือหยุดอยู่กับที่ สำหรับวันนี้กระผมในนามของสำนักงานการต่างประเทศก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ